เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวรายงานความเคลื่อนไหวนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ภายหลังกลับจากการเดินทางเยือนกรุงฮานอย สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามอย่างเป็นทางการครั้งแรกระหว่างวันที่ 15 ถึง 16 พฤษภาคมนี้ จากนั้นวันที่ 17 พฤษภาคม นายกลงพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราติดตามแก้ปัญหาราคาผลไม้ไทยตกต่ำเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรขณะเดียวกันภายหลังนายกได้กำชับรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย พท.ลงพื้นที่โดยรองนายกรัฐมนตรีของพรรคจะร่วมกันสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันลงพื้นที่ในรูปแบบมินิคณะรัฐมนตรีเพื่อไทย เพื่อติดตามขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลอาทิการท่องเที่ยวโครงการ ODOS 1 อำเภอ 1 ทุนการศึกษา มาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อย และผู้ประกอบการ SME ผ่านโครงการคุณสู้เราช่วย และโครงการ 30 ป่าศึกษาทุกที่รวมถึงรับฟังปัญหาความเดือดร้อนประชาชนในทุกสัปดาห์ โดยรวมกับสสของพรรคโดยเฉพาะในช่วงปิดสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎร ทั้งนี้มินิคอรมเพื่อไทยครั้งแรกนายพิชัยชุนหวชิระ รองนายก และรัฐมนตรีว่าการคลังพร้อมด้วยนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดรวมกับสสร้อยเอ็ดเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมา เพื่อติดตามมาตรการพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้รายย่อยตามนโยบายรัฐระยะที่ 2 จากนั้นครั้งที่ 2 วันที่ 14 พฤษภาคมนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการการท่องเที่ยวและกีฬาและนายสุรศักดิ์ปิยโชติรมช.คมนาคมร่วมลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อติดตามการพัฒนาและยกระดับเส้นทางท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมตามรอยศรัทธาและการยกระดับศักยภาพระบบคมนาคมขนส่งและส่งเสริมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูนขณะที่มินิคอรมเพื่อไทยครั้งต่อไปลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่นชลบุรีอุดรธานีอุบลราชธานีและจังหวัดภูเก็ต